สวัสดีค่ะ พ่วงข้างร้านมีชัยค่ะ วันนี้นะคะแม่ค้าจะมารีวิวพ่วงข้างรุ่นพิเศษนะคะ รุ่นนี้ก็คือโชคสี่ตัวนะคะสำหรับสายบรรทุกนะคะ พ่วงข้างนะคะจะมีความกว้างทั้งหมด เก้าสิบสาม เซนนะคะ พื้นที่ใช้งาน หกสิบห้า เซนนะคะ ยาวเมตรหนึ่ง พ่วงข้างนะคะจะใช้เหล็กแป๊บประปาหกหุนหนา หนึ่งจุดห้า มิลในการผลิตนะคะ เป็นเหล็กแป๊บประปาใหม่นะคะ เป็นเหล็กแป๊บประปาใหม่ทั้งคันเลยนะคะ ส่วนเหล็กปูพื้นนะคะ ทางร้านจะใช้เป็นเหล็กแบนตัดนะคะหนาส่วนเหล็กแบนตัดนะคะ ทางร้านจะใช้ เหล็ก หนึ่งจุดห้า นิ้วหนา สาม มิลนะคะ สีที่ลูกค้าเห็นอยู่นี้คือจะเป็นสีดำแดงนะคะ สีดำแดงนะคะ ส่วนโชคนะคะ โชคจะเป็นโชคใหม่นะคะ โชค สี่ตัวนะคะสำหรับสายบรรทุกนะคะ ส่วนอาร์มนะคะ ทางร้านจะใช้ เหล็กรางน้ำทำนะคะ แล้วก็ลูกค้าจะได้ล้อกับยางจะเป็นของมือสองนะคะ แต่ว่าจะขึ้นซี่ลวดใหม่ ราคานะคะจะอยู่ที่ สี่พันหกร้อย บาทนะคะ รวมส่งเก็บเงินปลายทาง สี่พันหกร้อย บาท ลูกค้าจะได้ก็คือจะได้พ่วงข้างนะคะ พ่วงข้างเหล็กใหม่หมดทั้งคันเลยนะคะ โชคสี่ตัวนะคะ ได้อาร์ม ได้ล้อนะคะ ล้อกับยางของมือสองแต่ขึ้นซี่ลวดใหม่นะคะ ได้บังโคลนนะคะ ไฟท้าย แล้วก็ชุดติดตั้งนะคะ สินค้าจะส่งโดยไปรษณีย์นะคะ ลูกค้ารับสินค้าแล้วก็ชำระเงินที่ไปรษณีย์ปลายทางนะคะ ระยะเวลาในการขนส่งนะคะ ใช้เวลาประมาณ ห้าถึงเจ็ด วันทำการนะคะ ทางร้านจะใช้แก๊ส ซี โอ ทู ในการเชื่อมนะคะ แล้วก็ทางร้านก็จะเชื่อมเต็มทุกจุดนะคะ เพื่อความแข็งแรงของสินค้านะคะ สินค้าดีมีมาตรฐานนะคะ เพราะว่าเราใส่ใจในการผลิตทุกขั้นตอนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่เหล็กนะคะ เหล็กก็ทางร้านก็ใช้เป็นเหล็กใหม่นะคะ เหล็กใหม่ทั้งคันเลยนะคะ เหล็กใหม่นะคะ เหล็กหนานะคะ เหล็กปูพื้นก็หนานะคะ พ่วงข้างบรรทุกได้ประมาณ สี่ร้อยถึงห้าร้อย กิโลนะคะ ถ้าจะให้ดีนะคะ แม่ค้าแนะนำนะคะ ให้ลูกค้า ใช้ล้อแม็กในการบรรทุกนะคะ จะบรรทุกหนักได้ดีเลยมากๆเลยค่ะ ลูกค้าท่านไหนสนใจนะคะ สอบถามเข้ามาได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า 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 หนึ่ง แปด เก้า ศูนย์ หก นะคะ ศูนย์ เก้า ห้า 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 หนึ่ง แปด เก้า ศูนย์ หก ทางร้านผลิตและก็จัดจำหน่ายเองนะคะ สินค้าจะส่งทั่วประเทศนะคะ ขายทั้งปลีกแล้วก็ส่งค่ะ พ่วงข้างสามารถเปิดท้ายได้นะคะ แต่ว่า ถ้าเปิดท้ายจะไม่มีที่รองท้ายนะคะ เปิดท้ายมาฝาท้ายก็จะพับลงเลยนะคะ ลูกค้าท่านไหนสนใจนะคะ สั่งซื้อเข้ามาได้นะคะ สินค้าดีมีคุณภาพนะคะ คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะคะ สำหรับวันนี้นะคะแม่ค้าขอบคุณสำหรับ การติดตามรับชมนะคะ ถ้าลูกค้าสนใจสอบถามเข้ามาได้นะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าแม่ค้าจะมารีวิวพ่วงข้างรุ่นไหนแบบไหนฝากติดตามด้วยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ